วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้สคริปต์ของ Winnable Hub นะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้เราเปิดมานะครับผมก็ผมก็จะ มันจะเปิดแบบเอ่อ auto ข้ามคืนนะแบบผมสำหรับผมผมเปิดข้ามคืนยังไงครับ ก็ผมเปิดนู่นเปิดนี่นะ ก็มัน set position ไอ คิว ไว้ตรงนี้แล้วก็ save ไปกัน ก็มาดูกันนะ อันนี้คือดาบของผมนะครับ อันนี้คือดาบที่ผมใช้นะผมก็ประมาณนี้นะผมแนะนำเป็น sharpness ไม่ต้องแรงมากก็ได้นะ แต่รู้ที่เยอะเข้าไปนะถ้าจะเปิดข้ามคืน แล้วก็ shop อันนี้อ่าผมก็จะไม่เปิดแต่ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ auto buy and drop boots นะครับ ก็คือ อ่าถ้าสมมติเนี่ยไอ้ boots ของเรามันหมด boots drop ของเรามันหมดอ่ะคือคุณต้องเคยใช้ก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งอย่างน้อยครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ boot drop ก็วิธีใช้ก็คือถ้าเปิดปุ๊บแล้วถ้า boots เราหมดปุ๊บถ้าเราไม่มีในตัวมันก็จะซื้อให้ แต่ถ้าเรามีในตัวแล้วมันก็จะใช้เลย ครับผมก็ที่เหลือก็ไปอ่านนะ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดข้ามคืนนะครับ ผมก็จะเปิด อ่า คิว อาร์ Auto Destroy นะครับ ปรับตรงนี้เป็น Arise นะครับผม แล้วก็ในเกมนะครับ ให้เปิด Auto Destroy นะครับ แล้วผมก็จะกดไอ้ทุกอันเลยนะครับผม ผมจะกด delete ทุกอย่างเลยนะ นะครับ กด delete ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นของบอสนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิด ปรับอันนี้ผมจะปรับเป็น สัก หนึ่งวิไปเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ต้องการให้มันไวอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการให้มัน Arise สำหรับตัวที่ผมจะ Arise นะครับ เพราะบางครั้งมันบั๊กนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำให้มันอะไรแค่บอสนะเดี๋ยวว่าไงอีกที แล้วก็ผมจะเปิดอันนี้อันนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ ก็เปิดอันนี้นะครับ save config ทีเพื่อเอาชัวร์นะผม แล้วก็ จะเปิด Auto Infinite Castle อ่า นี่นี่ไม่ใช่นี่ Auto Join นะครับ พอได้ปุ๊บเนี่ย ก็รอแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ผมเหมือนจะลงไปแล้ว กด buy ไปก่อน โอเคนะมันก็จะเข้าให้ แล้วก็อันนี้ก็ set auto เอ คิว ของตัวเองเลยนะครับ ก็รอนะครับผม อ่า แล้วก็มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้า internal tower เอ้ย castle มันมานะครับเขาก็จะลงให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเปิดอันนี้ ถ้ามีพรีเมียมนะ เปิดอันนี้ อันนี้ต้องมีพรีเมียมนะ ถ้าเปิดอันนี้ไว้อะ มันก็จะเข้าแค่ dungeon นี้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ internal tower มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะเปิดข้ามคืนไว้แล้วอยากให้มันตี internal tower ด้วย เอ้ย internal castle ด้วยเนี่ย ก็ต้องปิดอันนี้ไว้นะครับผม อันนี้เอาไว้สำหรับไอ้ดันอย่างเดียวนะครับ ก็ดีเลยนะครับสำหรับอันนี้ ก็เว็บฮุกก็ตั้งตั้งเอานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับผม Setting Premium นะก็ดูดู แล้วก็ ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ setting อะไรเยอะนะแต่ว่าจะเปิด Auto Boss ด้วยนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น teleport ถูกแล้ว อ่ะประมาณนี้ครับถูกแล้วแล้วก็ save config ไป อ๋อก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า setting นะครับผมก็จะฟาร์มเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เอ้ยอันนี้ผมลืมปรับแน่เลย อ่าผมจะปรับอันนี้เป็น ศูนย์จุดสาม ด้วยนะ แล้ว save config ไปนะมันจะลงไวอย่างนี้เลย นะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะทำให้มันจบดันนึงนะครับแล้วก็รอมันออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเปิด auto boss ไปด้วยมันจะเป็นไงนะครับ ได้ ticket ได้พาเล power dust อะไรนะครับได้ power dust ตามปกตินะครับผม อ๋ออันนี้บั๊กอ่ะ ก็ยังบั๊กมากนะครับเดี๋ยวอาจจะแก้ที่หลังนะครับผม มีบั๊กบ้างนะครับแต่ไม่ได้บั๊กบ่อยนะเหมือนอันจะบั๊กไปบ้างนะเดี๋ยวผมน่าจะแก้ให้นะครับผม อันนี้ก็น่าไม่บั๊กนะครับ ถ้าเปิด auto leave ไว้ก็น่า leave ให้ อ่าผมเคยเปิดแล้วนะ อ่า leave ให้แล้วนะครับก็ช้าหน่อยนะครับ พอหน้านี้ปุ๊บมันก็จะมีคิวให้นะครับแต่ก็รอสักครู่นะครับผม พอเปิดปุ๊บมันก็จะมาฟาร์มบอสให้ก่อนสักครู่นะครับแล้วมันก็จะ warp แล้วระหว่าง warp เนี่ยมันยังตีบอสให้อยู่นะครับสักแป๊บ ก็เงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับวิธีนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ก็อันนี้คือ best setting แล้วนะครับ setting ตามผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ